เรียบร้อยอีกแล้วครับ นกมันเข้าพรรษาครับผมเจ้าพลอยจัดให้อีกแล้วครับ ตัวนี้เสียงเล็กนะครับ เสียงเล็กครับผมตัวนี้ เข้ามาขู่แล้วก็เฝ้าอยู่พักระยะหนึ่งนะครับ แหม ใช้ได้ครับ เจ้าพลอยครับจัดให้แล้วครับวันนี้ครับเตรียมสามแล้วครับ กลับมาดูตัวนะครับ สำหรับแต้มที่สามของเจ้าพลอยนะครับ ตัวนี้เสียงเล็กครับ ไม่ได้ยินเสียงโยนนะครับได้ยินเสียงคูนะครับ ตัวใหญ่ดีแต้มนก ป่าน้ำโจรนะครับ ป่าน้ำโจร เกียบชิดติดเลยครับโอ้ เพิ่งลงดินมานะครับ แข้งแตกข้างหนึ่งนะครับ นี่ สนับปีกเข้มดีนะครับนกป่านี้ครับ จะพลอยนะครับจัดให้แต้มที่สาม นี่ไม่คูนกครับ นี่ครับบัวเหลืองนะครับบัวบัวเหลืองนะครับนก บัวใต้ท้องนี่ออกเหลืองนะครับ นกตัวนี้ครับ ขามเหลืองๆครับ นี่ครับ ปีกมนๆนะครับใบสนับปีกมนๆนะครับ ดูแข้งครับ แข้งสั้นๆครับมีแตกอยู่สองเกตครับข้างละสองเกต นี่ตัวนี้แข้งสั้นครับ นี่ตัวนี้น่าเลี้ยงครับแข้งครับแข้งสั้นครับ ใส่ปลอกขา ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ นกป่าน้ำโจรป่าที่เป็นต่อนะครับจานดีมพาเคยมานะครับ เมื่อก่อนครับป่านี้นะครับ ทีนี้มากับอาจารย์ ทีมงาน อาจารย์เจ้ากับอาจารย์เล็กนะพามานะครับก็ นึกว่าเป็นหมายอื่นแต่ก็เป็นหมายเดิมนะครับที่พวกผมเคยมาต่อกันนะครับ ตอนนี้ก็ แต้มรวมนะครับอยู่ที่ เจ็ดเจ็ดแต้มนะครับอาจารย์ เชนได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับอาจารย์ เจ้าได้สองแต้มนะครับผมสามแต้มนะครับแล้วก็ อาจารย์เทพ ได้มาหนึ่งนะครับตอนนี้อาจารย์เทพกำลังร่วมอยู่นะครับ น่าจะไม่รอดครับ น่าจะ เสียงเรียกนะครับ ของอาจารย์เทพน่าเป็นนกหลิวนะผมได้ยินเสียงนกหลิวเสียงเล็กๆอาจารย์เทพห่างห่างจากผมประมาณ สักสองร้อยเมตรครับ เสียงนกเสียงเจ้าทรงป้าเรียกอยู่นะครับ หูรับ ทรงป้าคูรับ ครับน่าจะเรียบร้อยแล้วครับเงียบไปแล้วครับ